ท่านอ้น วัชเรศ เผยข่าวร้ายสมาชิกในครอบครัวจากไปไม่ทันล่ำลา เมื่อวันที่ 6 กันยายน 2566 ท่านอ้น วัชเรศ วิวัชรวงศ์ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าบอกลาป้าน้อย วนิดา ฉันจะไม่มีวันลืมความเมตตาของเธอ คิดถึงป้าน้อยสำหรับการเดินทางมาประเทศไทยของท่านอ้น วัชเรศ วิวัชรวงศ์ โอรสคนที่สองในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครั้งยังทรงดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร สร้างความปลาบปลื้มให้กับคนไทยในครั้งนี้ โดยท่านอ้นเดินออกมาในช่องทางเดินของผู้โดยสารขาเข้าสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ มีคนไทยไปรอรับท่านอ้นถือกระเป๋ามาเพียงใบเดียว ได้โบกมือทักทายกับคนที่เรียกและเดินเข้ามายกมือไหว้ ด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม สำหรับท่านอ้น วัชเรศ วิวัชรวงศ์เป็นโอรสคนที่สองของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เกิดเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2524 มีพี่น้องประกอบด้วย ท่านอ้วน จุฑาวัฒน์ วิวัชรวงศ์ พี่ชายคนโต มีน้องชายอีกสองคนได้แก่ท่านอ่อง นายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ ท่านอิน ดร.วัชรี วิวัชรวงศ์ และมีกนิษฐาคือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้า สิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา มีพี่น้องวิวัชรวงศ์หรือที่คนไทยรู้จักในนามท่านชายทั้งสี่ เคยศึกษาชั้นประถมในไทย ก่อนเดินทางไปศึกษาต่อในต่างประเทศ ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาจนถึงปริญญาทุกคน ท่านอ้นจบมัธยมศึกษาตอนปลาย จากประเทศสหรัฐอเมริกา ปริญญาตรีสาขานิติศาสตร์ ประเทศสหรัฐอเมริกา ปริญญาโท สาขานิติศาสตร์ ประเทศสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันทำงานเป็นที่ปรึกษากฎหมายบริษัทแมนนี่แอนด์กอร์ดอน และนำพักอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกามาโดยตลอด